สวัสดีตอนเย็นๆจ้า หลังจากฝนตก เราเดินมาดูผักกันหน่อย อันนี้เป็นสลิด ตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็นสลิดพันธุ์เกษตร ปลูกตอนแรกๆก็จะช่อใหญ่อยู่นะคะ แต่พอเราปลูกมานานต้นมันอาจจะไม่ค่อยงาม นี่เรามาดูต้นไม้กัน อันนี้น่าจะเป็นมะละกอฮอลแลนด์ ปลูกไว้ นี่ ส้มบางมด ปลูกมาได้น่าจะปีหนึ่งแล้ว มีลูกแล้ว ลูกหนึ่ง ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ต่อไปเราก็ไปเดินดูอย่างอื่นกัน นี่ตะลิงปิง อันนี้ตะลิงปิงนะคะ เริ่มออกช่อแล้ว นี่ตะลิงปิง โอ้ นี่ติดลูกแล้วลูกหนึ่ง ไปเดินดูอย่างอื่นกัน อันนี้เป็น ตอนได้เป็นมาเขาบอกว่ามันเป็นน้อยหน่าสีทอง ปลูกไว้ไม่กี่ต้น อันนี้เป็นส้มโอ ส้มโอแดงทับทิมสยาม เราก็ปลูกอะไรของเราไปเรื่อยเปื่อย อันนี้ดูมะม่วงหิมพานต์ ได้กินยอด ได้กินยอดอยู่ มะม่วงหิมพานต์ ต่อมาเป็นมะกอกยอด อันนี้มะกอกกินยอด มะกอกป่าแต่กินยอด ชอบกินมะกอก เพราะว่าอะไรมันเปรี้ยว อันนี้เรามาดูสิ กาแฟ อันนี้กาแฟโรบัสต้า ติดเม็ดแล้ว ติดลูกแล้ว รอแก่น่าจะได้พอได้คั่วกิน เก็บไว้กินมั่ง กาแฟโรบัสต้านี่ปลูกมาปีกว่า อันนี้เป็นคล้ายๆกองปุ๋ยหมัก มีอะไรเราก็เอามาทิ้งๆไว้ กองหมักๆไป อันนี้คือต้นดีปลี ก็ปลูกไว้นะ แต่ก็ไม่ได้เก็บฝักเก็บอะไรของเขามาตากแดดตากแห้งอะไรหรอก เขาบอกว่าให้เก็บฝักแดงๆไปตากแดดไว้ อันนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ดีปลีสุก ปลูกไว้อย่างนี้บางทีก็ต้องตัดทิ้ง เพราะว่ามันเยอะจัดเราก็ตัดทิ้งดีปลี ต่อมานี่มาดู อันนี้เป็นผักปังเขียว ปลูกไว้แต่ก็ไม่ได้ชอบกินหรอกค่ะผักปังเขียว แล้วก็เดินดูต้นไม้ไปเรื่อยนะคะ นี่เป็น มัลเบอร์รี่ปลูกใส่กระถาง ไม่ค่อยทันนกหรอก เดี๋ยวนกก็มา เพื่อนเยอะ ที่นี่เพื่อนเยอะ นกมั่งกระรอกมั่ง นี่ค่ะ เราก็มาดูผักปลูกใส่ตะกร้าไว้ ต้นหอม กุยช่าย กระชาย อันนี้ผักปังม่วง ทำรู้สึกผักปังม่วงทำไมจะโทรมๆ นี่ไปโดนตัวไหนมาผักปังม่วงใบจะโทรมๆ ก็ปลูกพริก ปลูกตะไคร้อะไรปลูกไปเรื่อยอะค่ะ ที่บ้านก็จะมีแบบมั่วๆ ปลูกสเปะสปะไปไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันอะไร ชอบอะไรก็ปลูกอย่างนั้น เนี่ยค่ะ ยามเย็นบ้านเรา